เที่ยวบึงกาฬ มูยังไงให้ปัง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Biw Build Built กันอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับความสดชื่น แล้วก็สบายใจ โดยมีธรรมชาติรอบล้อมฮิวใจนั่นเองค่ะ และคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวบึงกาฬตามฉบับสาวสายมูอย่างเรานั่นเองนะคะ สำหรับการเดินทางมาจังหวัดบึงกาฬไม่ว่าเพื่อนๆจะมาจากกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนะคะ มาได้หลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน รถไฟ หรือว่ารถทัวร์นะคะ สำหรับเราทริปนี้เราก็ออกสตาร์ทจากจังหวัดหนองคายค่ะ แล้วก็ขับมุ่งหน้ามาที่จังหวัดบึงกาฬ ถึงแล้วค่ะ ที่แรกที่เรามุ่งตัวมาเลยนะคะ ก็คือร้านเจ๊อ้วนโภชนาค่ะ วันนี้ขอฝากท้องไว้กับที่นี่นะคะ เพราะว่าเป็นอาหารมื้อแรก พิกัดก็จะอยู่ตรงหอนาฬิกาตรงวงเวียนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้าง
เย้มาถึงแล้ว
ข้างๆร้านเจ๊อ้วนโภชนานะคะ ก็คือร้านกาแฟรู้สึกดี เนี่ยเข้ามาแล้วก็รู้สึกดีจริงๆนะคะ อันนี้ทำการแบบว่ารีวิวมาตามรีวิวนะคะ พอเข้ามาแล้วก็รู้สึกดีจริงๆ เมนูของทางร้านหลากหลายมากเลยนะคะ แล้วเราก็มาสะดุดตาที่เจ้านี่ค่ะ พีนัทบัตเตอร์ แล้วก็พวกบราวนี่ต่างๆนะคะ แต่ว่า กินไม่หมด <laughs> อยากกินทุกชิ้นเลยนะคะ เราสั่งเป็น มัทฉะลาเต้ แล้วก็อยากกินอีกอันนึงก็คืออะไรอ่ะ มันเป็นแบบชาคั่วๆ จำชื่อเมนูไม่ได้ แต่กินไม่ไหวแล้วค่ะ อันนี้ของพี่เรานะคะ น่ากินไหม แห่ได้ชาเขียวเข้ากระแสเลือดแล้วก็รู้สึกดีนะคะ เดี๋ยวออกเดินทางกันไปต่อเลยค่ะ เราจะไปไหนกันดี นี่ค่ะ วัดป่าเมืองเฮือง ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราเคยมาวัดนี้แล้วนะคะ เมื่อประมาณ 1 หรือ 2 ปีที่แล้วกับเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะคะ ก็คือคราวนั้นเนี่ยเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวพาไปทำบุญที่วัดป่าแห่งหนึ่งที่เขากำลังบูรณะวัดเดิม ซึ่งเป็นแบบว่าวัดโบราณนะคะ สร้างขึ้นสมัยนู้นน่ะ สมัยที่ขอมเรืองอำนาจหรือว่าสมัยแบบ วัดสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่8นะคะ ซึ่งเดิมวัดเนี้ยชื่อวัด ศรีบุญเรืองนะคะ ต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดป่าเมืองเฮืองนั่นเองค่ะ ก็ตอนนั้นได้มาร่วมบุญกับพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็คือยังเป็นความแบบโบราณ ความเก่าแก่ ความอะไรอย่างนี้อยู่เนาะ ตอนที่เรามาก็คือนั่งร้านเต็มเลยค่ะ ข้างนอกตรงนี้นะคะ จนมาปีนี้ปี 2566 นะคะ ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์สวยงามเป็นอุโบสถสีทองแบบที่ทุกท่านเห็นนี้ ก็คืออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญจนวัดแห่งนี้เสร็จสมบูรณ์นะคะ ตอนนั้นที่เรามากราบไหว้เนี่ยก็จะมี พระพุทธรูปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู อีกที่หนึ่งนะคะ ที่อยู่ริมแม่น้ำโขง ตอนนี้เดี๋ยวพาชมอุโบสถด้านในก่อนนะคะ ด้านหน้าของพระอุโบสถสีเหลืองทองแห่งนี้นะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระยานาค ปู่ศรีสุทโธและย่าประทุมมานะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้มาขอพรกราบไหว้นะคะ ซึ่งเชื่อว่าจะมี ความดีงามโชคลาภนำมาสู่ผู้กราบไหว้นั่นเองค่ะ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนด้านในของพระอุโบสถนะคะ ออกจากตัวอุโบสถนะคะ ก็จะเจอศาลาที่เอาไว้สำหรับปฏิบัติธรรมนะคะ เราก็จะชอบมานั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์ตรงนี้นะคะ เรารู้สึกว่าทำให้เราสงบแล้วก็ลมเย็นมากๆเลยค่ะ เดินตรงไปริมแม่น้ำโขงนะคะ ก็จะเจอพระพุทธรูปประจำวัดชื่อว่าพระพุทธนาคนิมิตนะคะ ซึ่งเป็นพระหน้าทองประดิษฐานริมแม่น้ำโขง โดยท่านจะหันหน้าออกไปริมแม่น้ำโขงทางฝั่งสปป.ลาวนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพระหน้าทองหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ ออกจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะคะ เราก็มุ่งหน้าไปที่อำเภอบึงโขงหลง แต่เราไม่หลงนะ และที่แรกที่เราพุ่งตัวมานั่นก็คือท่าเรือแม่ติ๋มค่ะ เพื่อนำเราไปสู่เกาะดอนโพนั่นเองนะคะ เราก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับเกาะดอนโพไปแล้วนะคะ ตั้งแต่น้ำแห้ง น้ำท่วม แล้วก็ กลับมาอีกครั้ง อาจจะเป็นเพราะอะไรดลใจก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ได้รับพลังงานดีๆกลับไปทุกครั้งนะคะ วันนี้ก็อยากมารับพลังงานดีๆอีกครั้งค่ะ ไม่ได้ใบ้หวยนะพวกเธอ แต่ดูเอา ไม่พูดละกัน ส่วนอุปกรณ์ของไหว้นะคะ แล้วแต่จิตศรัทธาเลยค่ะ เราก็ จะมี บายสี มีดอกไม้ มีเทียน แล้วก็มีน้ำแดงนะคะ นี่ค่ะ เรือก็พาเรามุ่งสู่บึงโขงหลง ซึ่งเป็นบึงขนาดใหญ่นะคะ ตำนานบึงโขงหลงเราก็ได้เล่าไปแล้ว ในคลิปก่อนหน้านี้นะ เพื่อนๆเดี๋ยวไปเปิดดูในช่อง Biw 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 ได้ เขียนว่า playlist อะไรวะ โอ๊ยจำไม่ได้อ่ะแกไปดูเองละกัน playlist เรามีตรง playlist อยู่ แต่จำไม่ได้ว่า playlist อะไร นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ทางเข้า ตรงนู้นนะคะก็คือ ภูลังกาที่เราจะไปในวันรุ่งเช้า นี่
ก็ประมาณ ครึ่งแข้ง เออ อัปเดตเกาะดอนโพ2023ไม่มีใครเลี้ยวแบบนี้ เร็วมาก เกาะดอนโพอัปเดต 2023
เกาะดอนโพแห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่ ผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธาในพญานาคต่างมากราบไหว้ขอพรนะคะ ซึ่งตามตำนานเนี่ยเล่าว่าเป็น ที่อยู่ของปู่อือลือนาคราชนั่นเองนะคะ ตำนานอื่นๆเดี๋ยวไม่ขอเล่าแล้วกันเนาะเดี๋ยวผิด เพื่อนๆก็อันนี้แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคลแล้วกันนะคะ แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคน แต่ว่าสำหรับเราเนี่ยคือมีความเชื่อแล้วก็ศรัทธาใน พญานาค แล้วก็ กลับไปเนี่ยเราก็ได้รับพลังงานดีๆกลับไปอย่างที่บอกไปนั่นแหละ แล้วเราก็มีพลังในการทำงานในการใช้ชีวิตให้ดี แล้วก็ เลยประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราได้ตั้งใจไว้ นั่นแหละ นี่ก็คือเคล็ดลับการมูของเรานั่นเองนะคะ เชื่อได้ แต่ก็ต้องลงมือทำงานด้วยนะจ๊ะทุกคน วันนี้ก็มูกันมาพอสมควรแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราต้องเข้าไปเช็คอินที่พักกันแล้วค่ะ ที่พักที่นี่นะคะ เรา ได้รับการแนะนำจากคุณครูคนหนึ่งที่เขามาก่อนหน้าเราเมื่อประมาณ 1-2 สัปดาห์นะคะ เราก็เอ๊ะ ที่ไหนนะ ดูสวยจัง นี่ค่ะ ชื่อเฮือนเคียงบึง ซึ่งบึงนั้นก็คือ บึงโขงหลงที่เรานั่งเรือไปเมื่อกี้นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือห้องที่เราจองไว้ค่ะ นี่สามารถจองในเพจ Facebook ชื่อเฮือนริมบึงได้เลย หรือว่าจองผ่าน LINE ได้นะคะ อันนี้ห้องที่เราจองไว้เป็นห้องสำหรับ2คนค่ะ จริงๆมันกว้างนะ แล้วมันก็มีแบบว่าเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ ตู้เย็น อะไรเนี่ย เครื่องทำน้ำอุ่น เอ้ยไม่ใช่ <laughs> กาต้มน้ำร้อน ขนมกาแฟอะไรทำไมนะคะ ไดร์เป่าผมก็มีเด้อ ผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวน้ำดื่มอุปกรณ์ ก็คือเอากระเป๋ามาอันเดียวนอนได้เลย นี่ อ๋อ มี Wi-Fi ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ เมื่อกี้ก็พาไปดูห้องพักกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะพามาดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ ข้างหน้าเราก็คือบึงโขงหลง จะบอกว่าบรรยากาศยามเย็นที่นี่ก็คือลมพัดเย็นสบายฮีลใจมากนะคะ เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ อย่างเราเองเนี่ย มากับพี่สาวสองคนใช่ไหม เราก็พากันคิด เอ๊ะเนี่ยถ้าแบบเราพาพ่อพาแม่พาแบบว่าคนที่เรารักมาเนี่ยก็จะแบบว่า ใช้เวลาดีๆร่วมกันเนาะ นี่ค่ะ พระอาทิตย์ตกริมบึงและ น้ำพัด <laughs> เอ๊ะ ยังไงวะ ใช่ค่ะ ถึงเวลาที่ต้องดินเนอร์กันแล้วนะคะ เราก็ไปซื้อ ส้มตำแล้วก็ของกินต่างๆนะคะ มาจากตลาดนัดอยู่ในอำเภอนะคะ นี่ค่ะ ได้มาประมาณหนึ่ง <laughs> ก็เยอะอยู่ นั่นแหละค่ะ ก็กินข้าวเมาท์มอยอะไรไปนะคะ ตามภาษาพี่น้อง จะบอกว่ามันเป็นความธรรมดาที่แสนพิเศษมากสำหรับพวกเรานะคะ เป็นการได้รีเซ็ตตัวเอง เนี่ย และก็มาเดินทำ MV อยู่ตรงนี้ทำไม <laughs> ไปแล้วค่ะ ไม่มีสาระอะไรเลยนะคะ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปเราอยู่ตอนนี้มีความสุขมากๆ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติกันนะคะ ถ้าใครอยากได้ข้อมูลการเดินทางอะไรเพิ่มเติม ก็เข้าไปดูในช่อง Biw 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 ของเราได้ สำหรับทริปบึงกาฬตามฉบับสาวสายมูนะคะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ รุ่งขึ้นนะคะ เราก็ไปขึ้นถ้ำนาคากันค่ะ ซึ่งเราได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพื่อนๆไปดูได้เลย เผื่อใครอยากแบบว่า วันหยุดยาวมีแผนอยาก ไป ก็ ไปตามกันได้นะคะ เพิ่มพลังชีวิตให้เรากลับมาทำงานด้วยความสดใส ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Biw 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 ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบนะคะ ช่วยกด Subscribe ให้เราด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บาย